หนึ่ง
ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้จะมาสอนการใช้ตู้ control อ่า ม่านพรางแสงกับพัดลมนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ติดพัดลมนะครับ เป็นการทดสอบระบบนะครับ ก็หลักการง่ายๆของการใช้ม่านพรางแสงเนี่ยมีตู้ control อยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ เราใช้ fox สอง ic นะครับ รุ่น Top fox สอง ic นะครับอ่ามีอ่าระบบ control ทั้งหมดมี out หนึ่งกับ out สองนะครับนะครับ เดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะมีตัวมอเตอร์ มอเตอร์คือด้านบนนู้น เป็นตัวควบคุมม่านพรางแสงนะครับ ส่วนแฟนคือพัดลมนะครับ ควบคุมพัดลมนะครับ หลักการง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเปิดเป็น man manual นะครับ แล้วถ้าเปิดตัวนี้เป็นการ man เปิดพัดลมก็ man นะครับสองตัวนี้ก็จะทำงานเลยทันทีถ้าเราเปิดไปที่ on นะครับ อ่า หน้าตาเป็นอย่างนี้ พัดลมจะไม่มาควบคุมตัวนี้นะครับ แต่พัดลมจะสั่งทำงานที่ตัวนี้เลย เห็นว่าไฟติดเลย อ่า ถ้า manual ก็เปิดพัดลม manual เลยนะ ทีนี้ผมก็จะมาม่านพรางแสงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวสั่งปิด สั่งเปิดนะครับ ก็จะเปิดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมปิดไปก่อนนะครับ มาดูระบบ auto นะครับ ระบบ auto นะครับ ถ้าจะใช้ระบบ auto ให้หมุนตัวนี้ไปที่ auto นะครับ พัดลมก็เป็น auto นะครับ auto ทั้งหมดนะครับ มาดูการตั้งนะครับ ตั้งให้กดเซตหนึ่งที กดเซตหนึ่งที เซตหนึ่งทีปุ๊บจะเป็นอุณหภูมิ สามสิบหก หมายความว่า สามสิบหก พัดลมจะทำงานที่ สามสิบหก ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า สามสิบหก พัดลมจะ ตัดการทำงานนะครับ สั่งไว้ที่ สามสิบหก นะครับ กดอีกทีนะครับ สามสิบหก นะครับ อันนี้วิธีการตั้ง นะครับ วิธีการตั้ง โดยเราจะเข้าไปดูที่ อ่า ตอนนี้กระพริบอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ อ่า หน้าจอปกติคืออุณหภูมิปกติ สาม ตอนนี้อุณหภูมินะ ปัจจุบันคือ สามสิบสองจุดเจ็ด องศา ให้กดเซตค้าง กดเซตค้างเสร็จปุ๊บ จะขึ้นคำว่า อี วี อี วี หนึ่ง อี วี หนึ่ง กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นเมนูย่อยนะครับ E เนี่ยต้องตั้งไปที่ C นะครับ มันจะถึง อุณหภูมิที่ สามสิบหก แล้วมันถึงจะทำงานนะครับ ถ้ากดกดเป็นตัว H จะไม่ทำงานนะครับ จะเป็น C กับ H ให้เลือกนะครับ อ่า อ่า ผมกลับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวตั้งม่านพรางแสงนะครับ ม่านพรางแสงจะสั่งงานด้วย อี ยู สอง กดขึ้นไปเป็น อี ยู สอง ในที่นี้จะสั่งเปิดการทำงานนะครับ ใช้ตัวเดียวกับตัว อี ยู หนึ่ง ก็คือ สามสิบหก นะครับ ม่านพรางแสงจะทำงาน แต่ม่านพรางแสงจะปิดที่ตัวที่ สามสิบสาม องศา ม่านพรางแสงจะปิดนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เราตั้งไว้แล้ว สามสิบสาม อ่า อุณหภูมิ สามสิบสอง นะครับ อ่า สั่งงานโดย อ่า ถ้าจะเปิดเป็น auto นะครับ สวิตช์ตัวนี้ต้องอยู่ที่ stop อยู่ที่ stop อ่านี่เป็นหัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับเรายังไม่ได้ติดตั้งเพื่อให้ง่ายต่อการการทำคลิปนะครับอ่าอุณหภูมิก็จะขึ้น อ่าตอนนี้สั่งจ่ายไปแล้วนะครับ อ่าอุณหภูมิเกินสามสิบหกที่ตอนแรกที่เราตั้งกันไว้สามสิบหกม่านพรางแสงทำงานพัดลมทำงานนะครับ พัดลมก็ทำงานไฟปิดสองสถานะ อ่าทำงานทั้งสองสถานะนะครับปิดทั้งสองสถานะ อันนี้เราจะรอม่านพรางแสง อ่าปิดจนครบลูปนะครับ เสียเวลาหน่อย เป็นความรู้ ของตัว fox สอง ic หลักๆนะครับสั่งการทำงาน
ปุ๊บอ่ะติด หมดละคืน
หลังจากสแลนปิดนะครับอุณหภูมิจะลดตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับพัดลมยังทำงานนะครับไฟสองสถานะทำงานนะครับตอนนี้พัดลมปิดแล้วนะครับ อ่าสแลนก็ปิดนะครับเมื่ออุณหภูมิลดลง อ่าสแลนเริ่มปิดนะครับ โอเคครับเป็นความรู้นะครับเป็นเป็นความรู้ของเครื่องตัวนี้นะครับหากท่านใดได้ใช้นะครับตัว fox สอง ic นะครับสั่งปิดเปิดสแลนนะครับ